สวัสดีค่ะทุกคน รอบนี้เราก็มาเจอกันนอกสถานที่บ้างนะคะ ปกติเราก็จะคุยกันแต่ในห้องเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาที่ English Unlimited นะคะว่านอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องแล้วเนี่ยเขามีกิจกรรมที่เที่ยวข้างนอก แล้วก็ฝึกการพูดคุยการใช้ภาษาผ่านการท่องเที่ยวกับเพื่อนๆในสถาบันนะคะ ในแต่ละสัปดาห์เขาจะมีเราพาเราออกไปเรียกว่า excursion นะคะ ถ้าเป็น excursion ใหญ่ของสถาบันเนี่ยเขาจะมีประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็น excursion ของในคลาสเฉพาะในชั้นเรียนเราอ่ะ ก็จะประมาณ สอง สัปดาห์ครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เรียนมาสักพักแล้วนะคะ ก็ได้ไปหลาย ๆ ที่กับเพื่อน ๆ เลย เดี๋ยวเราจะเอาภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนดูว่ามันสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศวัน excursion และวันนี้เราจะไปสวนสัตว์ทารองกากันค่ะ ตื่น เต้นมาก
They said that when it's raining, the animals come out much more. So that's a good, good sign. All right? They are not human beings that want to be inside when it's raining. The opposite, okay? So no worries.
การเดินทางจากในตัวเมืองไปทารองกาซูนะคะ สามารถไปได้ทั้งบัสหมายเลข หนึ่งร้อย หรือจะไปแบบเฟอร์รี่ก็ได้ค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราไปกับเพื่อนๆไปโดยบัสนะคะ ซึ่ง bus stop อยู่ใกล้กับ college มากค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงฝนจะตกแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าทุกคนยังตื่นเต้นแล้วก็enjoy อยู่เลยค่ะ มาสวนสัตว์ที่ออสเตรเลียจะพลาดโคอาล่าไปได้ไงคะ น้องน่ารักมาก แต่น้องนอนวันละ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถือว่าเราโชคดีที่ได้เห็นน้องตื่นอยู่นะ
เฮ้ย น่ารักมาก
Actually, there are three.
Taronga Zoo View is the best. อุ๊ย วันนี้เราแต่งตัวเหมือนยีราฟเลย I think I look like a giraffe. See? เปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ เที่ยวสวนสัตว์ในวันที่ฝนตก แต่ว่าถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่สวนสัตว์บอกว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยน้องๆเขาจะออกมาแบบว่าจอยกันเยอะ เพราะว่าสัตว์เขาจะชอบฝนกันนะคะ วันนี้เราก็เลยได้เห็นแบบว่าสัตว์เยอะแยะเลย เยอะกว่ารอบที่แล้วที่มาอีก โอเค เข้าไปดูสัตว์ต่อก่อนนะจ๊ะ Hi Shion <laughs> You gonna show up on my video.
ที่นี่ก็มีหมูเด้ง หมูเด้ง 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 หมูเด้งเหมือนกันนะคะ น่ารักมาก อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ seal show ค่ะ ใครที่มาที่นี่ต้องห้ามพลาดเลย เขามีซีลหลายชนิดมาก แล้วเราชอบเวลาที่น้องเอาพุงสไลด์ไปกับพื้นแบบนี้ดูนุ่มนิ่มเด้งดึงมากค่ะ
He can support his entire body weight on just those two front flippers.
สองตัว มาไหม นั่นไง โอ้ยใกล้มาก ไม่เคยเข้าใกล้เสือขนาดนี้มาก่อนเลย
Please make your way directly to the nearest exit, and we hope you have.
บาย
ไม่เห็นจิงโจ้ถือว่ามาไม่ถึงออสเตรเลียนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเห็นน้องแล้ว เห็นแบบใกล้ เห็นแบบไม่มีอะไรกั้น
ให้อาหารน้อง
อิ่มเอมเต็มที่แล้วก็ได้เวลากลับบ้านนะคะ ทุกคนดูวิวสิคะ อยู่เมืองนี้คือละสายตาจากอะไรไม่ได้เลยค่ะ เดินไปที่ไหนก็อยากถ่ายอยากถ่ายไปหมดเลยค่ะ รอบนี้เรากลับแบบเฟอร์รี่นะคะ เพราะว่าเราชอบ feel การนั่งเฟอร์รี่จริงๆค่ะ
ถึงจะหนาวแต่ว่าอากาศดีเวอร์ วิวดีมาก Harbour Bridge แล้วก็ Opera House นะคะ
วันนี้ก็จบวันได้ดีแบบ happy มากเลยค่ะ นี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ยังมีประสบการณ์การเรียนใน Sydney อีกมากมายที่ป้อนข้าวอยากจะแชร์ให้ทุกคนดูค่ะ กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนต่อ แนะนำที่นี่เลยค่ะ English Unlimited อย่าลืมติดต่อพี่ๆ EduYoung ไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอปิดไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย